วันนี้ลุงใหญ่ก็ รอเป็นวันที่สี่ วันที่สี่จริงๆด้วย รอรถช่างเล็ก เมื่อไหร่ จะ ทำเสร็จที่ขนส่ง ก็ไม่รู้เหมือนกัน รู้แต่ว่า น่าจะต้องรอ นะ มันต้องรอ ก็มาแล้ว คือทางมันไกลไง มาแล้วคงต้องรอถ่ายคลิปไปเรื่อยๆ กาแฟดำ คือเป็นกาแฟเปล่าๆเลยของบริษัทที่มีชื่อเสียงบริษัทหนึ่ง เป็นบริษัทใหญ่ เพราะว่าลุงใหญ่เชื่อว่า บริษัทใหญ่เนี่ยเครื่องจักรเนี่ยมันจะ เดินอยู่ตลอดเวลาแล้วก็จะไม่มีแมงสาบไม่มีหนูเข้าไป ทำยุ่งยากกับพวกเครื่องจักรแต่ถ้าบริษัทเล็กๆอาจจะ อย่างที่ลุงใหญ่เคยมีประสบการณ์คือผลิตแล้วหยุดผลิตแล้วหยุด อืมถอดแว่นดีกว่าให้เห็นลูกตากันนิดๆก็คุยกัน คุยกันเรื่องลำปางตอนนี้นั่งอยู่ที่โรงแรม สากล โรงแรมสากลลำปางนะครับ อืมใหญ่เจอแป๊ะอยู่คนหนึ่ง ช่วงนี้ค่าเวลาหน่อยเพราะรอช่างเล็ก ไอ้กาแฟที่ว่านี่คือกินกาแฟดำ ไม่ใส่อะไรเลยไม่ใส่น้ำตาลไม่ใส่อะไรทั้งสิ้น เดี๋ยวถ่ายให้ดูแล้วกันนะ เล่าค้างอยู่คือลุง แปะคนเนี้ย เมื่อวานลุงใหญ่เดินไป ไปคุยกับแก ได้ข้อมูลอันหนึ่งซึ่ง มันเป็นเรื่อง เรื่อง ด้วย เป็นเรื่องที่น่าน่าเอามาคุยนะเออ น่าเอามาคุยเป็นอุทาหรณ์สอนใจ คล้ายๆเรื่องด็อกเตอร์นำชัยธนุผลที่เป็นญาติลุงใหญ่ที่ต้อง ต้องมาดูแลพี่สาวสองคนทั้งทั้งที่ตัวเองก็ยังหนุ่มอยู่ยังแข็งแรงอยู่ มหาวิทยาลัยต่างๆก็ยังต้องการตัวอยู่ ธุรกิจก็เยอะ มากมายเยอะแยะหมดเลย ถึงขนาดมีชื่อเสียงดังไปทั่วประเทศแต่ว่า ก็ทำไงได้ต้องอยู่ดูแล พี่สาวสองคนซึ่ง อายุมากแล้วก็ป่วยคนหนึ่ง ก็เป็นลูกพี่ลูกน้อง เป็นญาติกับผมนี่แหละครับ ซึ่ง ก็ชีวิต ท่านด็อกเตอร์ก็ อย่างที่เล่าให้ฟัง ไปแล้วนะครับก็ต้อง หยุดงานต่างๆแล้วก็อยู่บ้าน ใช้ชีวิตอยู่กับการ ดูแล พี่สองคน เหมือนอาแปะ คนที่อยู่ฝั่งโน้นนะ เดี๋ยวใหญ่จะไปถ่ายให้ดูถ่ายบ้านนะ แกยังไม่เปิดบ้านหรอกเพราะแกอยู่คนเดียว แกเล่าให้ฟังเมื่อวาน มีลูกสามคน คนโตจบพยาบาลได้สามี เป็นหมอดูท่าทางจะดี ได้รับปริญญาจากในหลวงเป็น ชุดสุดท้ายที่ในหลวงพระราชทานปริญญาให้ดูรูปดูอะไรต่างๆ ส่วนคนที่สองที่สามก็อยู่ในกรุงเทพแล้วก็ทำงานดีทั้งสองคนแต่ เราจะเน้นถึงคนที่เป็นพยาบาลคนแรกเนี่ย แป้แกก็ทำงานเป็นช่างซ่อมแอร์ซ่อมอะไรต่างหาเงินเก็บ ส่วนภรรยาแกเนี่ยซิมเนี่ยอยู่บ้าน ดูแลลูกสามคนหุงข้าว ไปส่งลูกไปโรงเรียน ส่วนแป้แกก็ทำงานตัวเป็นเกลียวเลย แล้วก็เก็บเงินประหยัดประนี แล้วแป้แกก็เอาเงินส่งลูกให้เรียนสามคนจบปริญญาหมดทั้งสามคน ทำงานมีชื่อเสียงอยู่ที่เชียงใหม่อยู่ที่กรุงเทพ ทีนี้เรื่องมันเป็นอย่างนี้ แป้เหนื่อยมาตลอดทั้งชีวิตอยู่กับ อาซิมสองคนก็มีความสุขพอสมควร ถึงแม้ลูกสามคนไปเรียนแล้วมีครอบครัวจะไม่กลับมา อยู่ด้วยแต่กลับมาเที่ยวปีละครั้งอะไรอย่างนี้ แล้วแกสองคนก็ หิ้วกระเช้าไปเยี่ยมลูก ที่เชียงใหม่บ้างที่กรุงเทพบ้าง แต่อยู่มาวันหนึ่ง ลูกคนที่เป็นนางพยาบาล เกิดมีลูกขึ้นมา คือแกมีหลาน แรกๆแกก็ดีใจว่ามีหลาน แต่ที่ไหนได้ ชีวิตในกรุงเทพนะ เป็นพยาบาลและสามีเป็นหมอ เป็นชีวิตที่รันทดมากครับ ไม่มีคนดูลูกครับหาคนใช้มาดูลูกเท่าไหร่เท่าไหร่ ก็ไม่เจอคนดีไม่เจอคนถูกใจในที่สุด ต้องเอาอาซิม ที่เป็น ภรรยาของอาเจกเนี่ยไป ไปอยู่อยู่ด้วยเพื่อดูแลหลาน ปรากฏว่าเมื่ออยู่ผ่านไปได้ปีหนึ่ง อาเจกอยู่นี่ก็รันรันทดมากเลยชีวิตอยู่คนเดียวหุงข้าวกินเองแล้วอายุก็มาก ป่วยด้วยเป็นโรคความดันเบาหวาน ส่วนตัวของอาซิมเนี่ยเกิดรักหลาน แล้วก็ผูกพันกับหลานไม่ยอมกลับมาหาเจ๊กเลยปล่อยเจ๊กอยู่คนเดียวตลอด เนี่ยลุงใหญ่จะพูดให้ฟังว่า เหนื่อยมาตลอดชีวิตทำงานหนักมาตลอดชีวิตมีลูกสามคน เรียนจบปริญญานึกว่าจะได้ดีที่ไหนได้ ชีวิตกลับตาลปัตรกลายเป็นว่าแกต้องอยู่คนเดียว นั่งมองถนนนะ ยังไม่ออกมานั่งเดี๋ยวเดี๋ยวถ่ายให้ดู เดี๋ยวไปคุยสัมภาษณ์เลยอีกอีกคลิปหนึ่งสัมภาษณ์ให้ให้ดู คิดดูแล้วกัน ชีวิตสองคนเนี่ยแจ็คนี่กับดอกเตอร์นำชัย ลุงใหญ่ขอภาวนาอย่าให้เป็นอย่างนั้นเลยลุงใหญ่แก่ตัวไปอยู่บ้านคนชรา ที่บ้านโป่งบ้านเบธานีนี่นี่เตรียมตังไว้แล้วเดี๋ยวทำบุญ ไปอยู่ที่นั่นมีพยาบาลวัดความดันมีคน ตีขิมดีดกีตาร์ ดีดสล้อซอซึงมีความสุขครับ ไม่ต้องมาเลี้ยงลุงใหญ่หรอกไม่ว่าใครลุงใหญ่ไม่ชอบ เกรงใจ ลูกชายลูกสาวก็โอเคแต่ลูกสะใภ้ลูกเขยอะแต่นี่ลุงใหญ่ไม่มีลูก มีคนหนึ่ง ก็ ให้อยู่กับแม่แล้วกันโอเคนะอ้ำนะ พ่อไม่ชอบ ให้ดู ว่าลุงใหญ่อยู่ที่ ที่โรงแรม เนี่ยสากลโฮเทล เป็นโรงแรม ก็มีร้านกาแฟ บ้านอาแป๊ะอยู่เนี่ยนะ ตึกสองชั้นสีขาว อยู่ใกล้ๆหมอนวดแต่แปะเนี่ยแกประหยัดตนีเคยก็ไม่เหมือนลุงใหญ่ ไม่ได้ไปนวด อยู่ใกล้ๆร้านเซรามิกโอ้เซรามิกนี่สวยมากนะ อยู่ตรงเนี้ย นี่คือบ้าน แปะไม่ออกมา บ้านอาแปะที่ ลุงใหญ่พูดถึงเนี่ยหลังนี้แหละครับ ลูกดูอยู่หรือเปล่า คุณหมอครับ พยาบาลครับ ท่านจะกอบเกยเงินทองอีกมากมายเท่าไหร่ อีกนานเท่าไหร่ กว่าท่านจะมาดูเจ๊กที่นอนอยู่ครับ ด้วยความเหงาครับวันๆนั่งมองถนนนะครับ อืมเป็นหมอรักษาคนอื่นได้พ่อตาตัวเองดูด้วยครับ กรุณาดูด้วยพ่อตาตัวเองนอน เป็นโรคซึมเศร้าแล้วนะครับตอนนี้ผ่านมาหลายปีแล้ว ซิมไม่กลับมาเลย นะ แกบ่นว่าซิมไม่กลับมาเลย โอ้พระเจ้า ไม่อยากจะคุยนะคุยไม่ออก ไม่รู้จะคุยเรื่องอะไรดี คุยเรื่องอะไรถึงจะสนุกแล้วคราวนี้ คุยเรื่องอะไรไม่สนุกแล้ว นะกดไลค์กดแชร์ไม่แน่ออนทัวร์ เรื่องมันเศร้า ขอบคุณครับที่ติดตามใหญ่ครับกด subscribe วันนี้มีสาระหน่อย นะ ไม่ค่อยมีสาระลุงใหญ่ โอเคไหมครับ โรงแรมนี้ก็ ยิ่งใหญ่พัก ราคาถูกมาก นั่งดูโทรทัศน์กันที่เนี่ย กุญแจให้ลุง จะอาบน้ำ ลุงพักห้องละสองร้อยนอนสบายมีความสุขมาก
ซึ่งราคาโอเคบางคนเห็นแล้วรู้สึกเอ๊ะมันแพงกว่าปกติหรือเปล่า